สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็จะมีข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ เดือนกันยา สองห้าหกสี่ นี้ ผู้สูงอายุจะได้รับเงินหลายเด้ง ทั้งเงินมาตรการค่าครองชีพและการกระตุ้นกำลังซื้อ และเงินตกเบิกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ก็จะได้รับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาและวันที่ สาม กันยานี้เป็นต้นไปนะคะ ก็มารับชมรายละเอียดจากคุณอนุวัฒน์จัดให้กันได้เลยค่ะ
ฮะผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจน อ่ะถามข้อมูลกันเข้ามาเยอะนะครับเกี่ยวกับผู้สูงอายุนะฮะว่าจะได้เงินหรือเปล่าได้ครับผู้สูงอายุนะฮะที่วงเล็บย้ำเลยฮะผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจำนวน สี่จุดเจ็ด ล้านคนจะได้รับเงินช่วยเหลือฮะ เงินช่วยเหลือมาจากไหนเงินช่วยเหลือนะครับมาจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติซึ่งมีการตกเบิกฮะตกเบิกรอบแรกก็คือมิถุนายนถึงกันยายนปีหกสามตกเบิกมาสี่เดือน อีกครั้งหนึ่งคือตุลาคมหกสามถึงกันยายนหกสี่ ให้แบบเดือนเว้นเดือนแสดงว่าตกเบิกอีกหกเดือนรวมแล้วสองครั้งเป็นเท่าไหร่เป็นสิบเดือนครับ สิบเดือนนะครับก็จะให้แตกต่างกันนะครับ หนึ่งคือผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปถือบัตรคนจนและมีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทต่อปีนะครับท่านจะได้เดือนละหนึ่งร้อยบาทตกเบิกมาสิบเดือนท่านเท่ากับว่าท่านได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุที่ถือบัตรคนจนนะครับมีรายได้มากกว่า สามหมื่น แต่ไม่ถึง หนึ่งแสน นะครับท่านจะได้เดือนละห้าสิบบาทคูณสิบเข้าไปเป็นห้าร้อยบาทนะครับ เท่ากับว่าผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปที่ถือบัตรคนจน ก็จะมีเงินเพิ่มเข้าไปนะครับในการตกเบิกครั้งนี้อีก ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนี้จะโอนให้เข้าไปในบัตรคนจนเลยนะครับโดยอัตโนมัติในวันที่สามกันยายนนะครับมิฉะนั้นแล้วพอวันที่สามเอ๊ะสงสัยว่าทำไมเงินฉันได้มาเยอะขึ้นเงินที่เยอะขึ้นนะครับก็มาจากตรงนี้แหละครับ เอาที่ผมบอกไปนะครับไปรวมกับเงินปกติที่คุณได้ทุกๆเดือนนะครับ ที่ได้ทุกเดือน สองร้อยถึงสามร้อย เนี่ยก็บวกเพิ่มเข้าไปนะครับว่าคุณเนี่ยควรจะได้เพิ่ม ห้าร้อย หรือ หนึ่งพัน บาทนะครับ พอโอนให้ในวันที่สามกันยายนแล้วนะครับเงินก้อนนี้ท่านสามารถเอาไปใช้ร้านทั่วไปก็ได้หรือจะเบิกเป็นเงินสดก็ได้นะครับ ฟังน่าจะเข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่ครับถ้ายังไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ครับนะผมพยายามอธิบายให้ง่ายๆนะครับรู้แค่ว่าผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สาม กันยายนนี้เงินในบัญชีของท่านจะได้เยอะขึ้นนะครับแต่ ให้แค่กันยานะก็คือเป็นเงินตกเบิกนะครับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ให้ต่อไปทุกเดือนนะครับ
ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ถ้ามีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเดี๋ยวแอดมินจะนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ